ครับ
เอาละให้เตเป็นคนแนะนำหน่อยชื่อว่าน้องปุ๊บปั๊บเนี่ยหรือว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ของเราเนี่ยที่เขาบอกว่าฟีเจอร์ไหนที่เตรู้สึกว่าใช้ปุ๊บติดใจปั๊บ
โห ไปที่ตรงนี้ครับ edit แล้วก็จะมีปุ่มนะครับสัญลักษณ์ของ Galaxy i ตรงนี้ครับ เป็นรูปคล้ายๆแบบเป็น star เลยนะครับกดเข้าไปครับปึ๊บ มือถือมันไม่ได้แข่งกันที่สเปคอีกต่อไปแล้ว มันแข่งกันที่ความฉลาดล้ำในการทำงานอะแบบเหมือนแบบมันตอบโจทย์ในการทำงานของเรามากแค่ไหน เพราะบางทีสเปคสูงมากขึ้นไปอะแต่ว่าเราก็รู้สึก ซี พี ยู แรงมากขึ้นเท่านี้แต่เราไม่ได้รู้สึกแล้วอะมันมันเร็วพอแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ตอบโจทย์คือฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มันทำให้เขาเรียกว่ามันลดข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของเราได้มากขึ้นเยอะเลยครับ
ฟีเจอร์ที่ที่เตซึ่งบนเวทีเมื่อกี้
ไออันนั้นอะใช้เยอะเพราะว่าแต่แบบเหมือนเป็นสายแบบเวลาไปเที่ยวอ่ะชอบถ่ายรูปแล้วมันชอบมีคนติดหรือแบบคนที่ถ่ายให้เราก็แบบเบี้ยวบ้างเอียงบ้างอะไรเงี้ยบางยิ่งเวลาแบบคนต่างชาติถ่ายให้อ่ะนึกออกไหมครับเวลาเราเขาถ่ายให้เราเสร็จเราอย่างเงี้ย thank you thank you แต่ว่าไม่ได้แต่ใจยังไม่ได้ แล้วเราก็ไม่กล้าให้เขาถ่ายใหม่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือจบเพราะว่าเรามาหมุนมาปรับเพิ่มเพิ่มขนาดเราให้ใหญ่ขึ้นเอาคนข้างหลังออกหรือว่าทำได้หมดเลย ซึ่งมันคือใช้ เอ ไอ generate ขึ้นมามันเจ๋งมากตรงเนี้ยแหละครับใช่
เรียกว่าตอบโจทย์ทุกด้านเลยเนาะ
ตอนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากก็คือเรื่องของไอ้ translate นะครับ เพราะเราเราเจอแบบเราไปต่างประเทศบ่อยแบบไปแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันมีกำแพงภาษาอยู่นึกออกไหมครับถึงจะใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารบางทีมันจะไม่ได้ร้อยอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่พอมีอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราจะเหมือนลดลดกำแพงระหว่างเรากับแฟนๆได้ได้เยอะมากอะไรเงี้ยใช่เวลาเราอยากจะสื่อสารอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่แค่แบบเหมือนแบบ face to face นะสมมติแบบอ่าโทรศัพท์ก็ใช้ได้หรือว่า text เนี่ยบางทีเราพิมพ์ภาษาไทย เทคไปหาคนต่างชาติเวลาคนต้องทำงานอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน
อ่ะให้เต
เทียบเทียบราคากับความสามารถของมันคุ้มค่าไหมเต
มันมันซื้อเถอะครับ
เอ
ไม่
อ
<laughs> ครับผม
<laughs>
ใช่ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าจะเลือกสีอะไรเพราะมันมันสีสวยทุกสีเลย
ให้เตฝากหน่อยครับกับคนที่สนใจ
ใช่ ครับผมก็อ่าคนที่จองไปแล้วคิดว่าน่าจะได้เครื่องพรุ่งนี้แล้ว แต่ว่าใครที่ที่ยังไม่ได้จองก็รีบจองนะครับ เพราะว่าช่วงโปรโมชั่นช่วงแรกเนี่ยจะมีแบบ up ความจุให้เป็น สอง เท่าเลย สมมติเราเราสั่ง สองหก ก็จะได้ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็แบบเขามีโปรโมชั่นมีสิทธิพิเศษอีกเยอะมากแบบพูดไม่หมดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าตัดสินใจจะซื้อต้องเร็วหน่อยต้องรีบซื้อเร็วๆนี้เลย ก็ไปลอง experience กันได้ที่ตามช็อป Samsung นะครับไปลองจับลองเล่นดูว่าอ่าชอบฟีเจอร์ไหนชอบสีไหนอะไรเงี้ยแล้วก็รีบตัดสินใจครับ
เตครับถามถึงล่าสุดที่โพสต์เรื่องให้
ครับ
อ่าการให้เกียรติ
เกียรติให้เกียรติแล้วที่
โอ้อะไรคนชอบทักมาเยอะแต่จริงๆอ่ะไม่ผมเป็นคนนอนดึก แล้วเวลานอนดึกอ่ะจะชอบมีเขาเรียกว่ามีตะกอน
มันจะเพ้อเพ้อ
เออ
ใช่คือคือคือจริงๆอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรจริงๆคือถ้าสมมติเป็นเรื่องที่ทันด่วนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือ
หน่อย
เออชิลแต่ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเอ้ยเราโพสต์ไปคนต้องคิดว่าเราโดนอะไรแน่เลยไม่ไม่ได้โดนแบบบางทีเหมือนตะกอนไม่เกิดจากการบางทีไถ Facebook หรือว่าดูคลิปนู่นคลิปนี่แล้วมันก็คิดก็ก็เลยโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นสิ่งสะสมที่เราสะสมมาตลอดระยะเวลา
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยใช่ใช่ครับเพราะว่าเหมือนแบบมันไม่ได้โดนนะตอนนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่เราคิดคิดแล้วก็แบบ
เออ เออ
เออเหมือนเป็นสิ่งที่เหมือนมันมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นตกตะกอนอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่แต่ว่าไม่ไม่ได้โดนอะไร impact ที่แบบณตอนนั้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จาก อดีตสะสมมาเรื่อยๆอะไรเฉย
เห็นมันไปโยงแบบเกี่ยวกับคุณย่าสอนมาอะไรอย่างงี้ด้วย
เนี่ย
ๆเออครับจริงๆผมก็จะเหมือนว่าพูดถึงคุณย่าบ่อยเพราะว่าจริงๆเราเราเติบโตมาคุณย่าก็ย่าก็จะสอนหลายเรื่องอะไรเงี้ยครับ
เนาะใช่ไหม
ครับ
เรียกว่ายิ่งดึกเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีแบบคำคมเอ่ยเรื่องราวเอ่ยออกมาเยอะเท่านั้นเหรอ
ไม่ใช่ก็บางทีเหมือนแบบเราเราเหมือนย่าจะให้หนังสือมาเล่มหนึ่งบางทีอ่านแล้วก็แบบคิดอะไรได้หรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบให้ย่าเขาจะชอบเหมือนอ่านหนังสือเยอะบางทีเขาจะมันเขาจะแบบ quote สรุปมาเป็นแบบเหมือนแบบเป็นใจความสำคัญของหนังสือเล่มนี้บางทีอยู่แค่มีสองบรรทัด
เออ
ในหนังสือเล่มหนึ่งเขาก็จะแบบเหมือนเขียนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ถ้าเป็นแต่ก่อนต้องใช้ย่าเดี๋ยวนี้เขามี Samsung Galaxy เขามี เอ ไอ Generate
เออ
สามารถ summarize ได้เลย
ขายของเก่งมาก
แต่ตอนแต่ก่อนต้องมีย่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง <laughs> ตอนนี้
อย่างตัวเต
ไม่มี generate ได้เหมือนกัน
แต่
อย่างเตเห็นมีหลายๆคนแบบว่าเอ้ยชอบที่เราเขียนอะแล้วเราจะออกหนังสือ
เออก็
เพราะว่าผมผมผมเชื่อว่าแต่ละคนอ่ะเหมือนแบบทำงานที่ต้องพบปะคนเยอะๆมันมันต้องมีเจออยู่แล้ว
หนังสือบ้างไหม
ซึ่งบางทีอ่ะ เราก็คิดในในมุมของหลายๆคนนะคนที่ทำอ่ะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าบางทีอาจจะเล่น เขาเรียกว่าบางทีพูดพลั้งปากหรือพูดเอาสนุกเอาอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีเหมือนเขาเรียกว่ามันจะมีเส้นระหว่างความสนุกหรือความล้ำเส้นกันอะไรเงี้ย ผมว่าบางทีเราก็ทำการที่ได้เห็นอะไรอย่างงี้ข้อความอย่างนี้บ้างมันทำให้เขาเรียกว่ามาฉุกมามาสะท้อนหรือว่ามองกลับมามองตัวเอง หรือกลับมองว่าเราทำอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคือไม่ใช่แค่เตือนคนอื่นเตือนตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รวมเล่ม รวมเล่มไหม
แต่เตก็เป็นไอดอลของหลายๆคนในการที่จะออกมาพูดบางสิ่งบางอย่างที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูดกันถ้าเกิดในฐานะศิลปินดาราอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมว่าพูดพูดเถอะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าพูดแล้วมัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่ได้ทำร้ายใครอ่าอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็มันสร้างเขาเรียกว่าสร้าง
อิมแพค
แรง impact อะไรบางอย่างให้กับสังคมได้ที่แบบเหมือนให้คนคิด แบบคิดอะไรบางอย่างได้ผมว่าก็ก็ไม่ผิดที่จะพูดนะครับ
อืม
รวมเล่มเป็นหนังสือสักหน่อยไหมเต้
เออทำหนังสือ
โอ้โหยังยังอีกยังอีกนานครับเขาเรียกยังอายุแค่สามสิบผมว่ายัง
นี่
ยังมีอีกหลาย step ของชีวิตที่
อืม
ที่ที่เราต้องเจออะไรเงี้ย
แสดงว่าเรามีคิดไว้เพราะเราบอกยังอีกนานแปลว่า
ผมผมก็ชอบโน้ตไว้นะ คือเหมือนแบบโน้ตไว้ด้วย S Pen
เอ้ย
ไม่ผมก็ชอบโน้ตไว้บางทีเวลาเราเราเรานึกอะไรออกอะไรเงี้ยจะชอบเป็นตอนอย่างที่บอกอะตอนเราก็จะชอบจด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 ไว้มันก็จะเต็มแบบเหมือนเต็มมันผมจะมีแอปที่ที่ใช้เขียนอยู่อะไรเงี้ยก็จะเยอะมากก็คิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งถ้าเราแบบเออก็อยากอยากเขียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเรียกว่าบทเรียนบางบทหรือข้อคิดที่เราคิดได้บางมันก็เป็นแต่ละช่วงอายุเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ อ่าพอลองมองย้อนกลับไปแล้วเรียงดีๆอะมันก็เห็นว่าเราเติบโตขึ้นประมาณประมาณไหนเหมือนกันเลย
รวมเล่มได้ละมั้งรออ่านหลายคนรอ
เออ
ยังยัง
อ่าน
เออหลายคนถามถึง
มียังมีอีกหลายช่วงที่ให้เขียนเดี๋ยวรอรอก่อนก็แล้วกัน
อ่ะแล้วตอนแต่ตอนนี้คุณการันจะหล่อครูไปถึงไหนคะ
อะไรนะครับ
คุณการันจะหล่อครูไปถึงไหน
โอ้ยเหรอครับ ขอบคุณมากครับฝากฝากติดตามด้วยนะครับ Cherry Magic ก็ตอนนี้ อี พี หกแล้วใช่ก็
ออกแล้ว
ก็เขาเรียกว่าสมหวังมาในเปราะหนึ่งใช่ก็อ่าได้ได้ได้บอกชอบแล้วได้นู่นนี่นี่แล้วอะไรก็เขาเรียกเป็นครึ่งทางแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งทางจะต้องเจอกับอะไรอีกก็ฝากติดตามครับแต่แต่ว่ารับประกันว่ายังสนุก
กระแสชื่นชมค่อนข้างมาดีว่าเอ้ยเป็นเป็นเวอร์ชันที่ทำแล้วแบบว่าไม่ได้เอาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าแล้วมันไม่ได้ด้อยค่าลงเลย
ขอบคุณมากครับ ครับผม โอ้ยก็อันนี้อันนี้ผมว่าต้องชื่นชมทั้งแบบเหมือนแบบพี่ผู้พี่เอกผู้กำกับแล้วก็ทีมเขียนบทด้วยเพราะว่าผมว่าสิ่งที่ part ที่ยากมากๆอันหนึงคือการเขียนบทหรืออะไรไงให้แบบ เขียนให้ให้เขาเรียกว่าอะไรเดียให้ adapt มาจากมังงะได้แล้วให้มีเป็นเวอร์ชันไทยเพราะว่ามังงะเขามี nature เป็นญี่ปุ่นถูกไหมครับแล้วก็มีอ่ามีฝั่งญี่ปุ่นที่เขาทำเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันซีรีส์มาก่อนแล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแบบความยากคืออยู่ที่เราจะทำไงให้ไม่ซ้ำด้วยแล้ว adapt มาเป็นรูปแบบของเรายังไงด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบผมว่าทั้งทีม ทีมที่ต้องคุยกับญี่ปุ่นทีมเขียนบททีมอะไรเงี้ยแบบเก่งเก่งมากๆครับ
หลายหลายคนเห็นเคมีใหม่ๆระหว่างเตกับนิว ที่แบบไม่เคยไม่ได้เห็นในเรื่องอื่นมาก่อนเลย
อ๋อใช่เพราะปกติเราไม่ได้พูดกันดีแบบนี้เนอะ
เออ
ครับผมก็ก็เนี่ยแหละครับถ้าจะหาอะไรอย่างนี้ดูก็ต้องดูในซีรีส์ครับเพราะว่า
อ่า
ชีวิตจริง <laughs> อาจจะไม่มี
<laughs>
ชีวิตจริงเราตุ๊บตับกันนิดนึง
เราคิดไหมว่านิวเขาจะเล่นได้เป็นตัวน้อยขนาดนั้น
ไม่จริงๆอ่ะเขาเขาค่อนข้างถนัดเล่นตัวน้อยอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องเก่าตอนที่เขาเล่นเรื่องอะไรนะเออคิส
อ่า
เขาก็จะค่อนข้างตัวน้อยแต่อันนี้จะน้อยลงกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเหมือนเหมือนเขาจะมีความแบบมีเชื้อของการเล่นตัวน้อยอยู่ในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออใช่ครับ
แล้วว่ามันเหมาะกับเขา